สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับกระผมโนมรเกอร์จากการ Game Review Thailand ครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับที่เกม Half-Life 2 Episode 1 กับ chapter ที่ 2 นะครับ โอเค ไปมันกันต่อได้เลยเนี่ยจะใช่นะกอร์ดอนระวังตัวด้วย ครับผม ไปมันกันต่อเลยเจ้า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 พังพังอีกหมด ตายซะไอ้พวกคอมไบ เฮ้ยนึกว่ามันจะตายหมดแล้วซะอีกนะเนี่ยมันยังจะเหลือไอ้พวกคนรอดชีวิตเหรอเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยทำไมพวกมันยังวนเวียนอยู่แถวนี้นั่นน่ะสิทำไมผมจึงวนเวียนอยู่แถวนี้ฉันคิดว่าพวกแกมันตายไปหมดแล้วนะจะบอกให้ เพราะพวกมันกำลังจะพยายามที่ทำให้เครื่องปฏิกรณ์ระเบิดนะทำไมล่ะ
Trying to
โหเครื่องปฏิกรณ์ระเบิดเลยเหรอโอ้โอ
Oh my God.
ให้ตายเถอะ
Pretty far gone.
ดูเหมือนมันใกล้จะสำเร็จแล้ว โอ้โหนี่แหละพลังงาน
Dr. Kleiner was right
ผมว่าดร.ไครเนอร์จะพูดถูกนะ โอ้ยน่ากลัวมากฮะ
Let's see if we can find a way
ดูซิว่าเราจะหาทางไปยังห้องควบคุมได้ไหม ห้องนี้มันดูแบบว่า ไม่รู้สิ
Elevator's down in the core area.
มีลิฟต์อยู่ใน
Let me see if I can call it back to this level.
แกน กลางนั่น ก็ดูหน่อยว่าฉันจะหาทางเรียกมันขึ้นมาได้ยังไง เอาเลยครับจัดการนะครับ อุ้ย มีสตรัคเกอร์อยู่นะครับผม
Readings off the chart.
ค่าพวกนี้สูงเหลือเกินตายจริงฉันบอกว่าคงไม่สายที่ฉันจะติดตั้งสนามยับยั้งอีกครั้ง
It's contained.
นี่เธอกำลังพูดถึงเรื่อง อะไรอย่างนี้นะที่คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่
You know what you're doing. Well,
กูไม่ถามกูสักคำ
the elevator.
ลิฟต์ของคุณมาแล้ว แล้วไงครับ
Gordon,
กอร์ดอนฉัน
I wish there was something else I could do to help.
หวัง ว่าคงจะ มีอย่างอื่นให้ฉันช่วยได้นะ หมายถึง จะไม่ไปด้วยรีบกลับมานะ โอ้โห วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำล่ำลา ไปครับ เราต้องทำเพื่อทุกคนและเพื่ออเล็กซ์ โอ้โหแต่ว่า ให้ตายสิ นี่มันเต็มไปแล้วโอ้โห เดี๋ยวนะดูพลังงาน อ๋อให้ มีนี้ก็ไม่บอก ต้องทดสอบความแม่นแม็บ สูงไปอ้าวโดนเฉย ไอซีไอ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  ตายซะ ไอตัวขัดขวางโอ้โหโอ้มันเห็นว่าเราโจมตีมันพวกมันก็เลยฆ่าเรา <laughs> ตายซะไอพวกเว้น โดนแน่นอนชัวร์ เยี่ยม อีกอันหนึ่งโอ้ อยู่นี่นี่เองแหม นึกว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะ โอเค ผ่านไปได้หนึ่งที่ ต่อไป ยิงเจ้านี่อีก โอเค โอเค เรียบร้อย เราโอ้โออ๋อ ปรับเป็นเส้นทางงั้นเหรอ เอ้ยมีบันได ลองขึ้นมาหน่อยสิ ข้างบนนี้ไม่ต้องมี อะไรอยู่แน่ๆเลย ว้าว มันดูสวยงามอ้อมีทางไปอีก มันดูสวยงามมากเลยนะแต่มันแฝงด้วยความน่ากลัวที่หลายคนไม่อาจจะพูดถึงโอ้โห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  หมดยังไม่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 หมด หมดแล้ว เป็นไงล่ะครับ ใครจะมาสู้เกาะดอนได้ ต้องเอาพลังงานมาใส่นะเจ้านี่สินะใส่เข้าไปเลย แล้วเกิดอะไรขึ้น แผงควบคุมเหรอ หรือเปล่า อะไรเนี่ย โอเค ฮะ มันยิงไปยัง พลังงานนั่น เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหแย่แล้ว มากันอีกแล้ว มากันอีกแล้วเหรอ เฮ้ยระเบิดมึงเอาไปเลย รู้ทันครับรู้ทันอ๋อเปิดแล้วงั้นก็ไปเปิดแล้วงั้นก็ไป เอา เข้าไม่ได้ โอ้ยโอ้ยมาเยอะไหม เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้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 ทางไหน โอเค เปิดได้ครับเพิ่งรู้นะ และนี่คือยังไงคือเราต้องห้ามให้มันโดนตัวเราเหรอว่างั้น โอเค ว่างั้นก็จัดไป จัดไปยายเสีย โอ้โหหนักหนักหนัก ผ่านมาได้แล้วโอ้ยมันยังไม่เลิก โอเค โอเคปฏิบัติการรับสุดยอดงานนี้เราต้อง ฮะ เราจะไม่ให้ใครสังเกตแล้วโอ้โห แม่งเห็นกูชัดเจน มานี่ยิงไม่ถึงกูก็ดูดมึงเหรอวะ ยิงไม่ถึงกูก็ดูด ตายซะ พลังงาน อ๋อ โอเค นี่มา ศูนย์กลางของพลังงานนะโอ้โหเบลเลอร์เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เมื่อกี้เจอพลังดูดครับผม ในเลือดลดเลย โอ้โหจะไหวไหมวะเนี่ย แต่ว่าเลือดก็น้อยแหม่ยังจะเล่นระเบิด มานี่ มาเป็นเกาะให้กูหน่อยมานี่มานี่มานี่ หมดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็จัดไปอีกหนึ่งดอก ไม่มีฮิวอะไรให้กูเลย โอเคอย่าขวางทาง ล่วงไปเฉย โอเค เสียงคอมไบอีกแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์ ทางไหนวะเนี่ยเสียงมันมาทั่วเลย นี่อะไรเอ้าลิฟต์ โอเค หวังว่าจะสำเร็จแล้วนะ คงจะไม่มีอะไรให้ค้างคาอีกนะเฮ้อโอ้โห เช็ดเช็ดต่อหน้าต่อตาเลย fuck fuck ว่าแต่โอ้ รู้สึกชื่นใจ ได้พลังงานมาแล้ว อะไรที่มันเสี่ยงๆก็ต้องแบบว่ามันระมัดระวังมันนิดนึงนะครับผม ฮึบ โอเค เรามาอยู่ที่แกนกลางของมัน อย่ามายุ่งนะไอ แมงวันไซเบอร์ เดี๋ยวเคลียร์พวกตัวพวกนี้ให้มันหมดก่อนนะครับผมแล้วค่อย ว่ากันทีหลัง ไอ้พวกนี้มันแบบว่ามันชอบมาเกาะแกะนั่นอ้าวหายอเล็กซ์กำลังมองอยู่ครับผมว่า ชาตินี้มึงจะทำสำเร็จไหมเนี่ย รอมองด้วยความหวังครับผมหรือมันจะให้เราเข้า ทางพวกนี้ งั้นก็ลองเสี่ยงดู โอ้ยมาถูกทาง มาถูกทางแล้ว อะไรล่ะนะอะไรเอาไป ชอบเล่นของแรงจริงๆพวกบ้า คือต้องจัดการทางพวกนี้ให้มันหมดก่อนใช่ไหมครับ ผม หวังว่างั้นนะ เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อนี่มันทางเดิมนี่หว่า เอ๊ะหรือเปล่าต้องลองเสี่ยงดู เฮ้ยจุ๊บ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  เล่นเกมเล่นเกม มินิเกมมินิเกมหลบครับเป็นเกมที่ต้องหลบครับ ถูกทางด้วยเว้ย โอ้โห Mass kill yeah nice shot baby อ๋ออันที่สามลืม โอเค แล้วมันยิงใส่อะไรอ่ะ ยิงใส่ผนังเหรอ โอ้โห อะไรอ่ะ เจ๊ง เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพังเลย โอ้ โอเคเหมือนจะเป็น จุดเริ่มต้นแห่งการทำลายล้างและความผิดพลาด โอเค <laughs> นี่เดาออกนะเนี่ย คืออ๋อสามอันสามอัน พลังงานจ๋า มานี่เถอะ อีกสักอันหนึ่งเหลือเข้าเยี่ยมมันกำลังผ่านไปด้วยดี perfect ได้ยังไง อ้าว มันมาขังเราไว้เฉย โอเค ผมพอจะรู้ทางไป โอเคโอเคโอเค หรือว่ามันจะให้เราเอาอีกวะ อ๋อลองดู ดูสิ มัวๆเอาครับผมถูกไม่ถูกไม่รู้ครับ น่าจะใช่เลยนะ น่าจะโอเค ยิงมาแล้วครับลำแสงครับ เอาแล้วครับสำเร็จไหมเอ้ยเลือดลดเยอะจังวะ เกาะลดหมดเลยอ่ะ พลังงานมันช่างแรงสูง งานนี้ต้องแบบว่า เอ๊ะ อ๋อนี่ไงอเล็กซ์เจอพอดีเลยเฮ้ย
Gordon!
กอร์ดอน
Did it!
คุณทำได้
The containment system's back in place.
อ้าวซับไม่มี อีก
It won't last forever, but at least I bought a little time.
ซับไม่มีเอา ซับเพิ่งมาโอเค
While you were in there, I disabled the reactor control data.
เหลือเวลานิดเดียว
They were trying to start a chain reaction
ครับ ซับไม่ขึ้นครับ
but destroying the Citadel is just a side effect.
เดี๋ยวเราซับขึ้นก่อนนะครับผม
Since we took out Breen's reactor, this is the only way they have to send a transmission packet back to wherever.
แล้วแม่งก็ แต่พอการที่เกิดขึ้นซีรีส์ถูกทำลายที่เป็นทางเดียวที่พวกมัน
I can't tell what the packet contains,
ฉันไม่รู้ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่สำคัญมากจะ
but it's important enough that they're willing to sacrifice the whole Citadel to send it off.
พอให้พวกมันยอมเสียสละชิ้นเดียว ทั้งหมดเพื่อส่งข้อมูลออกไป
We need to get it back to my dad and Dr.
เราต้องดูด ข้อมูลนั่น
Kleiner at the outpost right away.
ไปให้พ่อฉันและดร.ไครเนอร์
I've been pulling down a file.
ที่นอกเมืองฉันกำลังพยายามดาวน์โหลด ข้อมูล
Whatever it is,
ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร
I have a feeling it's bad news for all of us.
ฉันว่า มันต้องเป็นข่าวร้ายสำหรับพวกเราทั้งหมดแน่
There's something else.
มีอะไรบางอย่าง
It's Judith. Take a look.
จูดิสนี่นะดูนี่สิ อุ้ย
I'm fairly sure I've pinpointed the location of the project.
ฉันค่อนข้าง แน่ใจว่าฉันเจอที่ตั้งของโปรเจกต์แล้วแต่ตอนนี้คงยากที่จะบอกว่าในนั้นยังมีอะไรเหลือรอดอยู่มากน้อยแค่ไหน
Might have survived attack, They've already
หรือยังเหลือหากพวกคอมไบเขาพบที่นี่แน่นอนว่าเราต้องเข้าไปดูใกล้ๆฉันคงคิดว่าความเห็นในชั้นภายใน2 3หากที่นี่เป็นอย่างที่เราคิดไว้อะ
I'm gonna cut this short. We may.
ฉันไปแล้วไม่งั้นเราถูกจับแน่
Where the hell is she?
เธออยู่ที่ไหนกันอะ นั่นอะไร วิ่ง เจอสัตว์ประหลาดอีกแล้วครับผม
She's in serious trouble.
เธอกำลังลำบาก
We need to get this and the transmission package to her dad.
เราต้องรีบ เอาข้อความและชุดข้อมูลนี้ไปเขา
He'll know what to do.
คงจะรู้ว่าก๊อปปี้เสร็จแล้วนะ
The packet's done copying. Got it right here.
<laughs> ฉันได้มา ทั้งหมดแล้วเอาละรีบออกจากที่นี่เถอะ
Now let's get the hell out. Uh-oh.
เอา
I think they felt that.
พวกมันรู้ตัวแล้ว
I've secured an exit elevator.
เอาละฉันเตรียมรีบเอาไว้หนีละ
It's this way.
โอเคทางมาทางนี้ ครั้งนี้อเล็กซ์นำครับผม ถ้าไม่มีอเล็กซ์เราแย่แน่เลยครับถ้าบอกตามตรงครับผม แต่เราคงทำงานนี้คนเดียวไม่ได้ครับผมถ้าเกิดขาดอเล็กซ์วิ่ง สั่งให้กูวิ่งแต่มึงก็ยังยืนเฉย ไม่เข้าใจ เพื่ออะไรมันก็มาพร้อมกัน ต้องรอเราให้เรานำก่อนอ๋อลูกผู้ชายผมเราต้องนำก่อนบางอย่างที่ฉันบอกว่าพวกมันไม่อยากให้เราอ่านข้อมูล นี่
This lift will take us to a train.
เดี๋ยวนี้จะพาเราไปถึงสถานีรถไฟ
If we can hitch a ride, it should take
ถ้า หารถไฟได้เราก็จะได้ออกจากนอกไปนอกเมือง
Hey, the gravity gun's
เฮ้ปืนแรงดึงดูดนั่นกลับมาว่ะปืนแรงดึงดูดมันกลับมาสภาพปกติแล้วนี่หว่าเอ้ากูลืมดูเพิ่งสังเกตนะเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองไปแล้วเหรอ โอ้โห แย่เลยอ่ะสงสัยโดนในสารนั่นแน่เลยที่มันดูดทั้งพลังงานของเรา แล้วดูดพลังงานจากปืนเราไปด้วย ครับผม มุ่งหน้า ต่อไป และมันยิงตามหลังอยู่ โอเค น่าจะมันช้าลงแต่คงอีกไม่นาน มันอาจจะกลายเป็นภาระที่กูต้องจัดการ สินะ อุ้ย เอ้ยเอ้ย ระวัง ไอ้นี่มันฆ่าไงวะเนี่ย ต้องโยนทิ้งวะเนี่ยโอ้ อ๋อบ้าเอ้ยโยนทิ้งมันก็นี่
Closer.
ช่วยมันไป เอามันมาใกล้ๆหรือเอามันไปไกล งง
Hold that closer to me.
ช่วยถือมันมาใกล้ๆฉันหน่อยโอเค เอาจัดการครับเรียบร้อย mission complete เลยได้พวกมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว
You won't be expecting this.
พอมันคงคิดไปถึงแน่ๆนะต้องส่งให้พวกมันแดก
Get ready.
พบเตรียมพร้อม ไปเลยลูกพวก เปียวเปียวเปียวดูพวกมันสิ โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมยอดกูสู้อะไรมันไม่ได้ว่ะลืมไปว่าปืนเราเป็นปืนธรรมดาแล้ว ไม่ใช่ สีฟ้า อันนี้เรามันแค่ปืนแรงดึงดูด ต้องมีของให้ดูดมันถึงจะเป็นอาวุธได้ โอเค ตายตายพวกมึงตาย อ่ะช่วยโอเค มันยังตามไปนะขนาดมันวิ่งหนีไอ้นั่นก็ยังตามไปโอ้สุดยอด อ่ะปลอดภัยแล้ว <laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
This is our train.
รถไฟนี่เป็นของเราแล้วเข้าไปเถอะ พูดดีๆ
Come on.
เราจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีเข้ามาในนี้มาเร็วเอา กลายเป็นตัวแดงซะโอเคไม่เป็นไร เอาละเราคงจะอยู่กันได้ อะไรอีกนะ อะไรอีก
Nice clean getaway.
ช่างเป็นทางหนีที่ดีจริงๆโอเคอ๋อแสดงว่าเรารอดแล้ว
I don't know what's in this copy we made, but
ฉันไม่รู้ว่ามีอะไรหรือข้อมูลก๊อปปี้นี่บ้างแต่ดูเหมือนว่ามันน่าดูตื่นเต้นมากเลยที่เราได้ข้อมูลนี้มารู้แล้ว
we're not doing
เราก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่นะ
It's a stalker card.
นี่เราก็ขนพวก stalker อ้าวชิบหาย stalker
Damn the Combine.
นี่มันอาหาร Combine นี่นะ
This is what happens to you if you resist.
นี่แหละชะตากรรมของพวกต่อต้าน เอาเครียดอีกละ
Or if you're just in the wrong place at the wrong time.
หรือบางทีแค่คุณอยู่ผิดที่ผิดเวลาเท่านั้นเอง
God, I hope you don't remember.
ฉันหวังว่าคุณจะจำไม่ได้นะว่าคุณเคยเป็นใคร
All right.
เอาละ
Let's see where this train is headed.
มาดูกัน ว่าขบวนนี้จะไปที่ไหน
With any luck, we should be well out of the city before it's
ถ้าเราโชค ดีแล้วก็ออกไปนอกเมืองได้ทันเวลานะ ครับผม
Thank God we're not on foot.
ขอบคุณพระเจ้าที่เรา ไม่ต้องเดิน เฮ้ยหวังว่า
Let's hope the worst is over.
เรื่องร้ายๆคงจะจบสักทีนะ
It looks like you saved our lives again.
ดูเหมือนคุณจะช่วยชีวิตพวกเราอีกครั้งนะ ดูเขาพูดโอ้
What's that?
อะไรเนี่ย รถไฟเป็นไร
Oh my god.
อย่ามีปัญหานะ อย่ามามีปัญหาตอนนี้นะ เวนเอ้ยระวัง รถไฟกำลังจะล้มโอ้โห เรียบร้อยครับ โอเคยังไม่ตายเอ้าสต็อกเกอร์หุบปากหุบปากหุบปาก กอร์ดอนช่วยด้วยได้โปรดอเล็กซ์เธออยู่ไหน ช่วยด้วยเอาไปหน่อยที เอ้าเชี่ย ก็ก้มโอเคก้มเอา โอ้พระเจ้าช่วยด้วยเอาแล้วไงเอาแล้วไง ฉากเด็ดกีฬาวันนี้ออกไปไกลๆ ทำไงอะดึง อ๋อดึงดึงได้นี่หว่า เฮ้ย โอ้โหแล้วท่านผู้ชมดูท่าของอเล็กซ์ครับผม โอ้ sexy I'm sexy and I know it โอเคเร็วหน่อยโอเคโอเคเดี๋ยวแม่งบ่นเอาครับผม เฮ้อมึงขึ้นไปได้ยังไง ขอบคุณนะ เคลงเถอะ โอ้โหคว่ำหมดเลย กูชักรำคาญเสียง <laughs> โอเคนะครับผมก็จบไปอีก chapter หนึ่งแล้วนะครับผมแหมกำลังมันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเอาไว้ต่อกัน part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ